ค่ะ
มีข่าววันนี้ลมณ์ดีอ่ะ
โอเค
เอาเจ๊ เจ๊ไปไหนมา โอ้คิดถึงจังเลย โอ้
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะน้องพี่โนดนั่นนั่นนั่นใช่ไหมนั่นหลานเปล่า
ป้า เอ็มป้าหมอเขาเข้าฝั่งนี้เหรอ
อืม นี่ อ๋องั้นเราไป
โอ้คุณไม่จบเลยเอาอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ตรวจสุขภาพไปไปส่งฝั่งนู้นใช่ไหมคะ ก็เอาเอ่อน้ำแดงแล้วก็ ป้าดูสับปะรดลูกเล็กที่เป็นสับปะรดอะไรกาแลแล้วก็น้ำแดงสองแล้วก็ดิโคให้หมอปลาสองขวดแล้วก็เออโค้กสองขวด
แดงสอง
เขาให้เดินไปเนี่ยป้า หมอปลา
อันนี้
หมอปลา หมอปลา ไปแล้วนะเอาแกส่งฝั่งนู้นใช่ไหม เออคุยดูละเอาละเขารออยู่แล้วป้า
ไม่รอ
เนี่ยแหละเราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะเอาเอาป้ากลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วนะ
ไปด้วยกันเหรอ
ป้าบอกว่าไปด้วยกันเหรอ แล้วแล้วหนูจะทำอะไรได้เนี่ยเนี่ยเจ้าหน้าที่เขารอให้เราไปไหม
ไอ้ป้าป้าจะไปป้าจะไปไหนจ๊ะ
พ่อพ่อไปทำไง ฝั่งนู้นไปทางนู้นไปเขมรน่ะทำคนไปเขมรใช่ไหม ป้าไปไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่จริง
ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเรียกหมอปลาเจ๊รออยู่นี่แป๊บนะเรียกหมอปลามาให้ดูแป๊บนะ นี่ค่ะ เจ๊อะ
นะ
ป้าไปเลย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 ไปไปไป
ดีค่ะ
ไป
ไปไหนเนาะ
ไปฝั่งนู้นนะคะอันนั้นเขาเรียกอะไรวะที่ตรงนู้นเรียกอะไรนะคะ
เอา ไปไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเลย
กัมพูชา ไปกัมพูชา
ไปเลย
ให้เจ๊เดินคนเดียวนี่เหรอ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวหนูเดินตามไปเดี๋ยวหนูเดินตามไป
ไปก่อนไปก่อน ไปดิ
โอ้ยทำไมพูดกับเราอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยทำไมพูดกับเจ๊อย่างนี้อ่ะ
ก็ไม่อยากไปไปหนูให้ไปไปไปเลยเราเราเรากลับบ้านไปเลย
อ้าว
เรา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 กลับเพชรบุรีไปเลย
เอาแล้วเจ๊ผัวใครล่ะ
ไปดิเจ้าหน้าที่บอกให้คุณไปคุณก็ไปสิ
ทำไมทำเรากันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวบอกพี่โนดนะ
เออ
ไปเลย ให้ซื้อหนูก็ขอบคุณ ไป ไปเลย
มันดันเราอย่างนี้นะน้อง
ก็ไปฝั่งนู้นไง ไปเลยไปเลย
จะบอกตำรวจเลยพี่โนดมาตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลยอะ
เออไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปดิคน
เจ๊ไปไม่ถูกเลยอะ
คนเขารออยู่เต็มเลย ไป
น้องหาเจ๊ปะ
ไปเลย ไป มาไปเลย มาเราเราเรากลับมาแล้วมา
ถามกองเชียร์ถามเพื่อน
ตอนนี้ป้ารัตนากำลังจะข้ามฝั่งนะฮะกำลังจะข้ามฝั่งไปนั่งอยู่คนเดียว นี่นี่ฮะอยู่คนเดียวฮะอยู่คนเดียวไม่มีใครรักแล้วฮะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วฮะ กำลังหาพวกอยู่ รัตนา bye bye ไปเลย ไปเลย รัตนากำลังจะข้ามฝั่งนะฮะกำลังจะข้ามฝั่ง
อะไรจะเข้าฝั่ง
รัตนากำลังข้ามฝั่งป้า
เจ๊
ไปเลย
เจ๊ไปไหนมา
เฮ้ยหนูหนู
มาหาเจ๊มามาไล่เจ๊เนี่ย เดี๋ยวจะบอกพี่โนดเลยตำรวจเพื่อนพี่โนดเยอะเลยมาที่บ้านกันนะ
ป้าไปเลย ไปเลย ไม่ต้องกลับมาแล้วไปเลย ไปเลย
เจ๊จ๋าเจ๊
จ๋า
เจ๊ไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ
มันไล่อย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะ
เออพี่สามีก็มีด้วยใช่ไหม
อ๋อปาพี่สนิทเนี่ยพามาเยอะเลย
เออเดี๋ยวหนูไปตามให้นะแป๊บนึงนะ
ตำรวจโทรศัพท์คุยกันน่ะ
ป้าไปเลย ไปฝั่งนู้นเลยป้า รัตนา
มันไล่มาแล้ว เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
นาย
เจ๊จ๋าเจ๊ไปกัมพูชาเหรอ
ฟ้าอย่าเข้าไป
มาหาเจ๊มา
เจ๊เจ๊อย่าทิ้งหนูนะ เจ๊ไปอยู่ตรงนั้นทำไมอะ
มันไล่จะมานั่งทำไมล่ะ นี่ตำรวจเขาเริ่มรู้กันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมาไปเลยครับมันไปฟังไปเลย ตอนนี้เขากำลังฟ้องกำลังฟ้องเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยอยู่ มาไปเลย
น้องจ๋า
ไปเลยไปเลยไปฝั่งนู้นเลย
มาไล่กูทำไม เดี๋ยวพี่โนดมาตำรวจเยอะ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องมาแล้วไป ไปเลย
เจ๊จ๋าเจ๊ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
อย่ามาไล่เจ๊อย่างอะไรเลย
ไม่ต้องมาไปเลย
เจ๊
อย่าเข้ามา ฟ้าออกไปอย่าออกออกไป
น้องมาหาเจ๊มาไอ้นี่มันไล่มาให้ตายไล่
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าเข้ามา
เราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจบ้านเราดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ อาชีพดีมากเลยวันๆมีคนมาบ้านกันเยอะเลยตำรวจเพื่อนพี่โนดน่ะ
ไปเลยไปเลยไปฝั่งนู้นเลยไปเลย
เจ๊จ๋าเจ๊ไปไหนหนูไปเรียกตำรวจกันนะ
มาน้องจ๋ามาหาเจ๊เจ๊ห่วงให้เธอเป็นชีวิตจิตใจ
ไม่ต้องมาเข้าไปเลยแต่ไม่เข้าไป
อุ้ยเขาไล่หนูอีกแล้วอ่ะ
ไปเลยไปเลย ไปนั่งฝั่งนู้นเลยไปนั่งเกะกะทำไม
มาไล่กูทำไมไอ้บ้าไอ้บอยไอ้ควายไอ้ดอง พี่โนดกูเป็นตำรวจนะเพื่อนตำรวจมาบ้านกันเยอะเลยออกตรวจมาแวะที่บ้านน่ะ
ป้าไปเลยไปเลยไปเลยไปเกะกะเจ้าหน้าที่เขาทำไม
นี่มึงมึงมาส่งข่าวอะไรกูนะ
ส่งข่าวอะไร
ไม่ต้องมาพูดจาดักดานอย่างนี้นะ
อย่าฟ้องเจ้าหน้าที่เขานะ ป้าไปเลย รัตนา รัตนา ไปเลย
เจ๊จ๋ากลับบ้านเราเร็ว
ไม่ต้องมาเรียกกูละ กูเป็นคนดีนะบ้านกูอะ เราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจบ้านเราตำแหน่งดีๆกันทั้งนั้นเลย
ไปเลยไปเลย
ไอ้คนนี้เป็นขี้ข้า มันนั่งอะไรอย่างนี้แหละพระกำลังจัดการ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องมาเกะกะไปไปเกะกะเจ้าหน้าที่เขาทำไมไปเลย มันจะไปฟ้องเขาหรอก ไม่ต้องหาเพื่อน ไม่ต้องหาเพื่อนเลย
มึงก็ไม่ต้องแหกปากเลยบ้านกูตระกูลดีนัก
ไปเลยไปเลย
นี่ทุกคนฟังนะบ้านเราเรียบร้อยไม่เคยไปนั่งด่าว่าใครเหมือนไอ้คนเช่นนี้เลย
ไปเลย
พี่โนดเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาลพ่อแม่ก็ยังอยู่ชีวิตจริงกันดีมากเลยที่บ้านน่ะ
แล้วคุณคุณรู้จักเขาแล้วคุณไปนั่งคุยกับเขาเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาปากมากนัก
ไปเกะกะเจ้าหน้าที่เขาจะทำงาน รัตนา รัตนา ไปเลย
ต้องมาเรียกกู
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่โนดมากับศักดินแล้วก็ตำรวจเยอะแยะเลยก็จะมากันนี่ก็ส่งข่าวมาแล้ว
เจ๊เจ๊ไม่กลับบ้านเหรอ
ไปเดี๋ยว
มาเร็วเร็วเจ๊เร็วกลับบ้านเร็วเร็ว
อย่าเรียกมาให้ไปเลยไม่ต้องข้ามมาไปเลย มาทำไมไปเลยป้า
เจ๊จ๋าเร็ว
มาเจอกันชั้นไหนผู้ชาย เพื่อนพี่โนดนะ เราเป็นพยาบาลบ้านเราตำแหน่งดีๆไม่เคยเลอะเลือนบ้านใครเลย
พี่พี่พี่พาไปเลยไปฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้นเลย ไปไป
น้อง
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปไป
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องมาแล้ว
เจ๊จ๋า
ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้เจอไป ทำฝั่งนู้นเลยไปเลย
โอ้ทำหนีนะเดี๋ยวพี่โดนมายิง
ไปเลยไปเลย
น้องจ๋าทำกับเจ๊อย่างเงี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ้านฉันตำแหน่งดีนะไม่เคยเลอะเลือนใครเลยบ้านฉันน่ะพี่โนดเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาล
ไปฝั่งนู้นเลย
มึงก็ไปฝั่งนู้นเลย
เนี่ยก็อยู่แล้วเนี่ย
น้องจ๋าเรียกเจ๊ตรงไหนอะ
ไปเลย
เอาพี่กับพี่มาแล้วนักข่าวมาแล้ว เออพามายัง
พี่จูงมือเจ๊ไปหน่อย ดีมากนะจะสวดให้นะ
ครับป้าสวยผมเนี่ย
อืม
ก็ดีเรามารับ